บางคนก็ตายบางคนก็พิการทุกวันนี้นั่งวินแชร์อยู่เลยผมพูดตรงเลยว่ามันไม่มีประโยชน์การแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาเนี่ย มันจะทำให้สูญเสีย พ่อแม่เดือดร้อนตัวคุณเองก็เดือดร้อน ครับสวัสดีครับผมอดิศรสุประดิษฐ์ครับ ฉายาตอนเรียน รูแปงอินสามสิบเก้าผมเรียนตั้งแต่พศสามสิบห้า จบพศสามสิบแปดเรียนช่างก่อสร้างอินทระอาชีวศึกษาครับจบช่างก่อสร้างอินทระเกรดเฉลี่ย สามจุดหกเจ็ด ครับ แผล ในตัวก็มี หนึ่งแผล สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นสิบอะครับแผลในตัวเยอะอยู่สภาพร่างกายไม่เหมือนเดิม เอ็นขาดกล้ามเนื้อขาด
รูปแบบตรงนี้มันเปลี่ยนไป ยังไง
เปลี่ยนครับรูปแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาตีกันเนี่ยเขาเปิดหน้าเขาเปิดหน้าตีกันเลยเอ้ยดูโรงเรียนนี้นะผมโรงเรียนนี้นะสมัยเนี้ยบางทีไม่ได้ใส่ช็อป แต่ขอให้เป็นโรงเรียนนี้นะเป็นโรงเรียนนี้นะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอริโดยตรงมันคล้ายๆมือปืนครับเพราะว่า มือปืนเขายิงคนอ่ะเขาไม่ให้ให้คนเห็นหน้าอยู่แล้วครับใส่หมวกกันน็อกพรางตัวเองแต่ถามว่าสมัยเนี้ยอย่าลืมสิครับว่ากล้องมันเยอะ กล้องมันเยอะแล้วคุณไปทางไหนก็เจอแต่กล้องมันไม่เหมือนสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วสมัยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยถ้า ไม่ไม่โดนจับเฉพาะหน้านะก็ยากนิดนึงสมัยนี้ไล่กล้องก็เจอแล้วครับ ถามว่าคุณเลิกใส่ช็อปไม่มีประโยชน์หรอครับคุณเลิกใส่หัวเข็มขัดก็ไม่มีประโยชน์เพราะพวกนี้เขาจะมีเอกลักษณ์ของของแต่ละของของสถาบัน
เลิกใส่ช็อปเลิกใส่หัวเข็มขัดมันไม่ได้ตอบโจทย์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อะไรมันจะตอบโจทย์
อันดับแรกเลยก็ต้องเรียกผู้ใหญ่มาคุยก่อนว่า ในกรณีแบบนี้ ถ้าเกิดขึ้นอีก คุณจะมีมาตรการยังไง ผมพูดตรงนะ ผมมีลูกผมก็ไม่อยากให้ลูกผมไปตาย ไปเรียนหนังสือเนี่ย แล้วคุณต้องไป สมมติลูกผมตั้งใจเรียนหนังสือไม่ได้ไปทะเลาะวิวาทอะไรกับใครอ่ะ คุณต้องมาโดนลูกหลง ผมว่าผมให้ลูกผมเรียนมมหนึ่งถึงมหกไปเข้ามหาลัยดีกว่า
วันนี้เรามีลูกเราเข้าใจแต่ว่าวันนั้นเนี่ยทำไมเราถึงไม่เข้าใจทำไมเราถึงคิดไม่ได้
อันดับแรกเลยความคึกคะนองของของความเป็นวัยรุ่น ความความเขาเรียกว่าอยากจะ มีชื่อเสียงอยากจะแบบอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคือกูกูเท่เว้ยกูอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมัน มันไม่ใช่ บังเอิญผมโชคดีที่ไม่ตาย ไม่พิการแต่ว่าก็ก็มีการสูญเสียมีการสูญเสียคือสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมเอ็นขาดกล้ามเนื้อขาด เพื่อนผมเนี่ยบางคนก็ตายตายไปหลายคนอยู่ บางคนก็พิการทุกวันนี้นั่งวินแชร์อยู่เลย พูดไปบางทีอาจจะฟังผมอาจจะไม่เชื่อผมหรืออะไรต่ออะไรก็ตามแต่ไม่เป็นไรหรอกการแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาเนี่ย มันจะทำให้สูญเสีย เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่าย คนที่เดือดร้อนจริงๆคือพ่อแม่ พ่อแม่เดือดร้อนตัวคุณเองก็เดือดร้อนคุณก็ต้องไปติดคุกติดคุกสิบปี ยี่สิบปีผมถามว่าคุณเอาเวลาตรงเนี้ยอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตครอบครัวให้มีความสุขดีกว่า